แวบหนึ่งแล้วดับไปใจก็จะเริ่มเฉยๆแล้วตรงนี้ ต้องทำตรงนี้จริงๆนะจึงจะวางเฉยได้ แต่ยังทำตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆ สังเกตตัวเรานะการเดินการยืนการนั่งการนอนสังเกต หรือสังเกตลมหายใจเข้าออกตรงนี้สังเกตบ่อยๆก็จะทำให้สติไวสติสัมปชัญญะไวสติเนี่ยเราต้องการจะไป ฝึกไอ้ตัวใส่ใจตัวสังเกตตัวรับรู้ให้มันว่องไวเท่านั้นเองสติเนี่ย
มันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเวลาเกิดสถานการณ์อะไรอย่างเช่นแบบอาจจะมีคนมา ว่าหรือทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจตรงนี้กระบวนการตรงนี้สามารถช่วยให้เราจัดการกับมันยังไง
เนี่ยตรงเนี้ยช่วยโดยตรงเลยไงปกติในชีวิตประจำวันที่เราไม่สบายใจเรามองออกนะเขาด่าปั๊บเรามองออกไปข้างนอกทันทีเลยมองไปตัวเขาทันทีเลย แต่ถ้าเราฝึกตรงนี้เขาด่าปั๊บเรามองเข้ามาในความรู้สึกทันทีเลยมันจะมองคนละมุมกัน ทั่วไปที่เราไม่ได้ฝึกเนี่ยมันจะมองออกไปหาตัวเขา แต่ถ้าเรามองเราฝึกเนี่ยเราจะมองมาที่ความรู้สึกของตัวเองก่อน พอมันขัดใจแวบขึ้นมาเนี่ยมันไปมองดูตัวขัดใจทันทีเลย ขณะมองตัวขัดใจมันทิ้งเขาทันทีเลยไม่มองเขา พอไม่มองเขามันจะคลายและคลายตัวขัด